สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องตลาด YP คลิปนี้ขอนำเสนอรถยอดนิยมสำหรับชาว YP ครับ เป็น Toyota ท้ายโด่งนะครับ หรือชื่อหนึ่ง Toyota Exia รถปี เก้าสอง ครับ เครื่องยนต์ พันหกร้อย เกียร์ธรรมดาครับ แม็ก สิบเจ็ด ภาษี หกสอง นะครับ เล่มชุดโอนครบ รถขับได้ปกติครับ มีติอยู่ตรงที่เกียร์ เป็นเกียร์ธรรมดาครับ และแอร์ไม่เย็น ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก อ่ะ เอาใหม่ เดี๋ยวผมใส่ไว้ที่ใต้คลิปแล้วกัน เผื่อเจ้าของเขาเปลี่ยนแปลงแก้ไขยังไงได้แก้ไขให้ได้นะครับ ขออนุญาตไม่ลงในคลิปนะครับ ราคาเพียง สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับ สำหรับ Toyota ท้ายโด่งคันนี้ ถ้าสนใจก็ติดต่อพูดคุยกับเจ้าของถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ หมดแล้วครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ พบกับตลาด YP ได้ใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ